ด้วยนะครับ แล้วก็เดซิเบลมันจะต้องลดลงอยู่แล้วแหละแต่ผมไม่คิดว่าพวกคุณจะแบบ เออเออโอเค ขอบคุณมากเลยครับ
<laughs> อะไรครับ
ผมไม่คิดว่าจะมีคนชอบผมขนาดนั้นมาก่อนนะครับ
เอาละฮะ
ขอบคุณมากเลยฮะโอ้ด้านหลังตรงนั้นด้วยขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับผม
โอ้ไปไปถึงได้ยินชัดดีหลังตรงนู้นเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
รวมไปถึงตรงสะพานตรงนั้นนะครับ ที่เปิดแฟลชลงมาอันเดียวนะครับน่ากลัวมากนะครับ เหมือนกระสือเลยนะครับ
เหงาเหงาเลย
ได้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 ยินชัดดีใช่ไหมข้างหลังสุดก็โอเคใช่ไหมฮะ
ครับ
ริมขวาตรงนี้โอเคไหมฮะโอ้ริมขวาคนเริ่มแน่นนะครับ
อ่าอ่า
คนเริ่มแน่นยังไง ผมฝากเว้น space นิดนึงนะครับ
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้งานปลายปีผม cancel ไปแล้ว สามสี่ งานนะครับ ผมกลัวเหลือเกินว่าจะมาถึงกลางเดือนของผมตรงนี้ด้วยนะครับ
อ่า
ทุกคนได้ยินชัดดีนะ ผมดีใจมากเลยอ่ะผมดีใจมากเลย โอ้ท่อดังมากครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
ท่อดังมาก
เสียงรางเสียงราง
โอ้โห
ไอ้นี่ ไฟแว้น
อ่า เราจะเล่นเพลงเร็วกันเลยเมื่อไหร่เราจะเล่นเพลงช้ากันก่อนทุกคนครับ อยากจะช้าๆก่อนไหมคุณยังเหนื่อยกับพี่ส้มมาเลยอยู่หรือเปล่าเขาเล่นเพลงเร็วเยอะมากเลยอะ เล่นเยอะมากแล้วกระโดดแบบ
เออ
กระโดดจนผมรู้สึกแบบ ผมปวดเข่าแทนเขาไปเลยอะ ผมเข่าเพิ่งหักมานะครับ แล้วก็ ก็อยากจะกระโดดให้ท่านดูนะครับแต่กลัวแล้วกันว่าผมจะมีโชว์อื่นๆออกมาด้วย
ครับ
เช่นแบบกระดูกผมอาจจะอยู่ผิดที่นั่นคือ มัลติเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเล่นเพลงช้าอีกประมาณไม่กี่เพลงแล้วนะฮะ